ใช่มั้งพี่
มาแล้วเนี่ยรีไวายโดยกู
เฮ้ย
เห็นยัง เอ็มอยู่ไหน
เฮ้ย มันเว้ย
เอ็มอยู่ไหน
เอาอีก
ยังเอ็ม
แล้วทำไมต้องอย่างนั้นเลย
เฮ้ยกันไว้ก่อนดิ โอ้ไม่ไงนี่โอ้ยสต็อป นี่คนเก่ายังไม่ต้องแบบนี้ ยายังไม่กระเพื่อมเลยพี่วันนี้
โอ้เอาละ
ไอ้เหี้ยมีหลักฐานด้วยตายไปโอ้
ยอด ระเด้า
ไหนหาว่า
โอ้ได้มา30 ล้านอาจารย์เครียดอะไร เยอะมากเลย หมดแล้ว อุ้ย เอาอีกเดี๋ยวมึงลอง
แบตหมดแล้ว
แล้ว
โอ้ยไม่มัน
โลโก้โลโก้โลโก้
รอดไป
โลโก้โลโก้
เอาละ
เรียกร้อง
เช็คนะ ไปเช็ค
ไฟคอนโทรล
พรีเมียนตั้งแล้ว
กูอีก